แคลเซียมสำคัญอย่างไร ใครบ้างต้องกินแคลเซียม แล้วจะเลือกกินแคลเซียมต้องเลือกยังไง และทำไมกินแคลเซียมต้องกินพร้อมแมกนีเซียม วันนี้หลายคำถามเกี่ยวกับแคลเซียมครับ มีคำตอบใน MaxxLife Shopping ตอนนี้อยู่กับคุณต้าสลิดเวชสุภาพรเจ้าของแบรนด์ Maxxlife สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณต้าแคลเซียมนี่จำเป็นจริงๆไหมครับทำไมเราต้องกินแคลเซียม
คือแคลเซียมเนี่ยเป็นอาหารเสริมเนี่ยที่อยู่กับกับมนุษย์เราอะมันนานมาก
ครับ
นานแบบทุกคนรู้จักหมดแล้วทุกคนก็บอกว่าต้องกิน
ตอนเด็กๆก็ได้ยินแล้วว่าเราต้องกินแคลเซียม
ใช่ ใช่ ผมจะบอกเลยอย่าไปกินเลย คือวันนี้เรามาขายของก็จริง แต่เราเอาความจริงก่อนว่าแคลเซียมเนี่ยอยู่กับเรามานาน อยู่กับมนุษย์เรามานาน ถามว่ากินไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์อะไรไหม
ครับ
แคลเซียมเนี่ยนะครับเรากินไปเนี่ยหลายคนเนี่ยที่เราเจอผู้ใหญ่ที่เรารู้จักกันเนี่ยอายุสักห้าสิบกว่าเนี่ยไปตรวจปรากฏว่าเจอว่ามวลกระดูกอ่อนมันมันบาง
แน่นเหรอครับ อ้าวทั้งๆที่กินแคลเซียม
กระดูกมีมีอาการกระดูกพรุนตอนแรกยังไม่กิน
อ๋อครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยต้องกินแคลเซียมเราก็กินแคลเซียมในท้องตลาดเนี่ยหนึ่งเม็ดเนี่ยให้พันห้าร้อยมิลลิกรัม
ครับ ครับ
มีแคลเซียมอยู่ข้างในต้องหกร้อย
ครับ
สูงมากนะครับหกร้อยเขาให้กินวันละสองเม็ดโดยมาตรฐานก็คือกินไปวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม ลองคิดดูว่าคุณกินแคลเซียมไป หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเนี่ยกินต่อเนื่องกันสามปีสี่ปีไปตรวจมวลกระดูกใหม่เจออะไรครับยังพรุนเหมือนเดิมเลย
อ้าว
ยังบางเหมือนเดิมเลย
ทั้งๆที่ปริมาณเยอะขนาดนั้น
ใช่
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยการกินแคลเซียมเนี่ยร่างกายเราไม่ได้ต้องการเยอะมาก
ครับ
และแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่มีอยู่ในอาหารที่เรากินทุกวันและมีอยู่ในปริมาณที่เยอะด้วย
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าแคลเซียมที่เราได้ไปเนี่ยเอาไปใช้ได้จริงหรือเปล่า
ครับ
คนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมักจะขาดแมกนีเซียม
อืม
นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแคลเซียมที่กินไปเนี่ยโดยเฉพาะที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยฮะที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยคุณกินไป หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อเม็ดเนี่ยวันหนึ่งกินไปสองเม็ดเนี่ยคือ สามพันมิลลิกรัมเนี่ย
สามพันมิลลิกรัม
ให้แคลเซียมสูง หนึ่งพันสองร้อย เลยนะฮะ
ครับ แล้วทำไมยัง
หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมเนี่ยดูดซึมได้ สี่ถึงประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่ง
ใช่
พันสองร้อยมิลลิกรัม
ใช่แปลว่าเป็นอีกพันหนึ่งอ่ะพันกว่ากว่าเนี่ยมันจะทิ้งแล้วมันทิ้งไปที่ไหนฮะทิ้งไปอยู่ในลำไส้ใหญ่ของเรา
ทิ้ง อ่า
เพราะฉะนั้นพอกินแคลเซียมไปแค่วันสองวันทั้งนั้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นอาการผลข้างเคียงอย่างแรกของการกินแคลเซียมเลยคือ
ท้องผูก
ท้องผูกเพราะอะไรเพราะอุจจาระมันแข็ง
อืม อืม
แคลเซียมเนี่ยทำมาจากหินปูน
ครับ
พอมันเป็นหินปูนหินปูนไปผสมกับอุจจาระเราอุจจาระเราก็แข็ง
ครับ
แข็งเสร็จก็เกิดอาการท้องผูกเราก็ถ่ายยากถ่ายลำบากนี่คือผลข้างเคียงของคนที่กินแคลเซียมเป็นประจำ
เอ๊ะ แต่ก็เคยได้ยินตั้งแต่เด็กๆว่ากินแคลเซียมมันดีนะ กินแคลเซียมแล้วจะทำให้สูงด้วย
ใช่
เด็กกินแคลเซียมแล้วจะสูงจริงไหมครับ
ประเด็น ประเด็นคือมันดี
ครับ
แต่แคลเซียมนั้นน่ะต้องดูดซึมได้อันที่หนึ่งอันที่สองที่หนักกว่านั้นคือพอมันดูดซึมไปแล้วเนี่ยผมถึงบอกว่าเราไม่ได้ต้องการเยอะมันดูดซึมไปแค่ร้อยกว่ามิลลิกรัมก็จริง
อืม
ดูดซึมไปแล้วไปอยู่ที่ไหน
ครับ
แคลเซียมทั่วไปเนี่ยที่มันเกิดจากหินปูนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า แร่ธาตุพวกนี้ร่างกายเราเนี่ยอยู่ดีคุณไปแทะหินปูนกินได้ไหมอะ
อา ไม่ได้แน่นอน
ไม่ได้เพราะนั้นร่างกายเราไม่ได้เตรียมช่องทางในการดูดซึมเอาไว้
ครับ
แคลเซียมที่เรากินจากนมกินจากมาจากอาหารมาจากสัตว์มาจากอะไรอะไรอะไรต่างๆเนี่ยมันเข้าไปพร้อมกับโปรตีนแล้วมันไปอยู่ในแคลเซียมที่อยู่ในแฝงตัวอยู่ในโปรตีนเพราะฉะนั้นพอกินเข้าไปเนี่ยร่างกายดูดซึมทางลำไส้เล็ก
ครับ
นะครับโดยเฉพาะช่องทางส่วนที่ดูดซึมแบบโปรตีนในขณะที่แคลเซียมทั่วไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาร์บอเนตไม่ว่าจะเป็นซิเตรตไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยมันคือการทำให้แคลเซียมมันดูดซึมมากขึ้นแต่มันดูดซึมในช่องทางไหน
อืม ครับ
เขาเรียกว่าช่องทางพิเศษ
ครับ
คือรอยต่อกันระหว่างกระเพาะอาหารกับลำไส้เล็ก
ครับ
พอดูดซึมผ่านช่องทางนี้ไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือด
อืม
เพราะฉะนั้น ดูดซึมได้ดีไหมดีดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดเราต้องการแคลเซียมในกระแสเลือดไหม
ไม่ต้องการ
ไม่ต้องการและเป็นโทษอย่างร้ายแรงด้วย
เป็นโทษยังไงบ้างครับ?
คือแคลเซียมเนี่ยมันจะไปเป็นเป็นหินปูนที่ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด
ครับ
แล้วมันก็จะทำให้เรามีโอกาสหลอดเลือดอุดตันนะครับหลอดเลือดแข็งและที่สำคัญที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า
อุดตันอืม เลือด
เส้นเลือดเราเนี่ยทั้งร่างกายเลยเนี่ยมันจะผ่านที่เส้นกระดูกสันหลังเอ้ยมันจะผ่านที่กระดูกสันหลังเราเยอะมาก
ครับ
พอกระดูกสันหลังเราผ่านเส้นเลือดเราเยอะๆเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแคลเซียมที่อยู่ข้างในเนี่ยมันก็กระเด็นกระดอนกระจายตัวออกมาไปเกาะอยู่ตามข้อต่างๆเพราะฉะนั้นพอเรากินแคลเซียมไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะเจอโรคใหม่
เกาต์เปล่าครับ?
ไม่ใช่ครับ เราจะเคยได้ยินไหมครับที่บอกว่าหินปูนเกาะตามข้อต่างๆ
อา
แล้วเราก็มีอาการปวดต้นคอปวดหลังปวดอะไรอะไรอะไรหลายๆอย่างไอ้หมอนรองกระดูกเนี่ยพอหินปูนมันไปเกาะเนี่ยมันทำให้แข็ง
ครับ
แล้วมันก็ทำให้เสื่อม นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าการกินแคลเซียมเนี่ยสมัยก่อนแคลเซียมถึงถูกขึ้นทะเบียนเป็นยา
ครับ
ถูกให้ในปริมาณที่จำกัด
ต้องให้โดยคุณหมอ
ใช่แล้วให้ปริมาณเยอะไม่ได้
ครับ
นะครับพักหลังเนี่ยอาหารเสริมมันมาแรงขึ้นแรงขึ้นเพราะนั้นแคลเซียมเลยก็เลยให้กันในปริมาณที่เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ประเด็นสำคัญที่สุดคือแคลเซียมนั้นน่ะ ต้องดูดซึมได้
ครับ
และต้องดูดซึมแบบธรรมชาติ
ครับ
เพราะฉะนั้นการกินแคลเซียมไปเนี่ยดูดซึมเข้าไปไปสร้างปัญหาอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยในอเมริกาเนี่ยเขาถึงมีผลวิจัยมาเลยว่าอันแรกนะครับแคลเซียมที่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายหนึ่งส่วนต้องได้เท่ากับแมกนีเซียมหนึ่งส่วน
อืมต้องกินพร้อมกัน
แปลว่าถ้ากินแคลเซียมไปร้อยหนึ่ง
ครับ
แมกนีเซียมต้องร้อยหนึ่ง
กินแคลเซียมเฉย ๆ ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
โดยเฉพาะแคลเซียมที่เป็นอาหารเสริม
ครับ
ห้ามกินเฉยๆเลย
เพราะอะไรครับ?
เพราะอย่างที่บอกครับพอดูดซึมไปปุ๊บมันไปอยู่ในกระแสเลือดแมกนีเซียมเนี่ยจะเป็นตัวนำพาหินปูนที่อยู่ในกระแสเลือดและอวัยวะต่างๆมันจะดึงหินปูนพวกนั้นออกมาแล้วมา
อื ม
ฟอร์มตัวเป็นผลึกที่เราเรียกว่าอะพาไทต์
ครับ
แล้วผลึกตัวนี้มันจะเข้าไปอยู่ในกระดูกของเรา
ครับ
มันจะไปช่วยเพิ่มมวลกระดูกได้จริงๆ เพราะฉะนั้นการกินแมกนีเซียมคู่กับแคลเซียมเนี่ย
อืม
มันจะเป็นสิ่งที่ work ที่สุดแต่ในท้องตลาดทั่วไป
แสดงว่า แมกนีเซียมมันคือช่วยนำส่งแคลเซียมเข้าไปสู่กระดูกอย่างแท้จริง
ใช่ มันจะดึง เขาเรียกว่ามันจะดึงหินปูนที่อยู่ในร่างกายเราทั้งหมดเลยนอกจากในเลือดไม่พอเนี่ย
ครับ
ยังจะไปดึงจากอวัยวะต่างต่างๆที่ไม่ต้องการหินปูน
อืม
เพราะมันจะช่วยให้ร่างกายมีการยืดหยุ่น
ครับ
ทำให้ร่างกายมีการผ่อนคลาย
ครับ
นะครับ ทำให้สมองดีขึ้น ทำให้การหดเกร็งของกล้ามเนื้อดีขึ้น
อืม
อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินควบคู่กันไปอ่ะดีมากๆแต่ว่าแต่ว่าในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยแมกนีเซียมเนี่ยมันเป็นแร่ธาตุที่กินไม่ได้
ครับ อืม
สมัยก่อนแมกนีเซียมถูกจัดให้เป็นยาถ่าย
ครับ
แต่มันเป็นยาถ่ายที่กินแล้วจะปวดท้องมวนท้องอย่างรุนแรง
ครับ
นะครับ เพราะในท้องตลาดเนี่ยเขาก็เลยใส่แมกนีเซียมเข้าไปในแคลเซียมบ้าง ตัวที่ดีๆนะฮะเขาก็จะใส่เข้าไปสัก ห้าสิบ มิลลิกรัม
ครับ
ในแคลเซียมสัก หกร้อย เพราะถ้าคุณใส่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมขึ้นไป ดูดซึมสักร้อย สองร้อย ขึ้นไปใส่ไปเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือแมกนีเซียมเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยดูดน้ำเข้าลำไส้ใหญ่แล้วทำให้เกิดท้องเสีย ปวดท้องปวดบิดถ่ายออกมาเป็นน้ำ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันถึงไม่เกิดขึ้นในท้องตลาด แมกนีเซียมเลยเป็นแร่ธาตุที่เราเรียกว่าแร่ธาตุที่ถูกลืม
ครับ
นะฮะ และที่สำคัญที่น่ากลัวกว่านั้นคือแมกนีเซียมเนี่ยมีในปริมาณอาหารที่น้อยมากและน้อยชนิดมาก
อืม หาทานจากอาหารธรรมชาติไม่ได้
ใช่แมกนีเซียมเนี่ยที่ได้จากธรรมชาติคือใบชะพลู
ครับ อืม
นะครับ ผักที่มีสีเขียวเข้ม อย่างยกตัวอย่างใบชะพลูใบขี้เหล็ก
ครับ
ผักพื้นบ้านไทยๆเนี่ยนะครับแมกนีเซียมสูงมาก แล้วคนสมัยก่อนเนี่ยตามภูมิปัญญาอาหารไทยเลยเนี่ยจะบอกเลยว่าถ้าคุณกินใบชะพลูใบขี้เหล็กเป็นประจำเนี่ยกระดูกคุณจะแข็งแรง
อืม
คุณจะนอนหลับสบเออคุณจะนอนหลับสบาย คุณจะมีระบบขับถ่ายที่ดี
อืม
สังเกตไหมครับเขาบอกกินแกงขี้เหล็กเสร็จแล้วช่วงบ่ายๆจะง่วง
ครับ
นั่นแหละครับเพราะแมกนีเซียมมันสูง
ผ่อนคลาย อา
นะครับ กินแล้วท้องจะถ่าย
ครับ
นะครับ แต่ถามว่าเรากินใบขี้เหล็กทุกวันไหม
ไม่ทุกวัน
ใบชะพลูอย่างเงี้ยโอ้โหเจอกันน้อยมาก
หายากมากครับ
แล้วคนไทยสมัยก่อนก็เลยทำเมี่ยงคำให้คน
อา
กินเป็นอาหารกินเล่น
ใบพลูครับ
ใช่อย่างเงี้ยครับ แล้วของฝรั่งเองเขาจะมีเรื่องของถั่ว
ครับ
ถั่วต่างๆเนี่ยจะมีแมกนีเซียมเยอะ
ซึ่งต่อให้เราไม่ได้กิน คนโบราณเนาะก็คงไม่ได้กินแคลเซียม แต่พอกินพวกใบชะพลูเข้าไป มันมีแมกนีเซียมในตัว มันก็จะไปดูดแคลเซียมธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายได้โดยอัตโนมัติอืม
ถูกต้องครับ เพราะแคลเซียมธรรมชาติมันเยอะ
ครับ
จริงๆเมี่ยงคำเนี่ยเป็นอาหารที่บำรุงกระดูกมากเลยเพราะอะไรฮะ
ดูดแคลเซียม
เพราะมันมีกุ้งแห้ง
อ๋อ ครับ
กุ้งแห้งคือแคลเซียมแบบเต็มๆเลย
ครับ
แล้วก็มีใบชะพลู
ครับ
อย่างที่เหลือก็คือแต่งกลิ่นให้มันกลบกันไป
ครับ
อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือหลักการของการทำงานแล้วเมืองนอกเองอ่ะเขาก็มีผลวิจัยชัดเจนว่าถ้ากินแมกนีเซียมหนึ่งส่วน เท่ากับแคลเซียมอีกหนึ่งส่วนเท่ากันเป๊ะๆนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งเลยเนี่ย
ครับ ครับ
จะบำรุงกระดูกได้ดีที่สุด
ครับ ทีนี้เดี๋ยวสรุปก่อน ตอนแรกที่บอกว่าแคลเซียมที่มันดูดซึมได้แค่ สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันไม่เพียงพอต่อกระดูกแน่ๆ แถมไปตกค้างในลำไส้ ตกค้างในเลือดอีกอะไรอีก ดังนั้นก็ควรจะต้องเลือกกินแคลเซียมที่ดีขึ้น แต่กินแคลเซียมที่ดีก็ควรจะต้องกินกับแมกนีเซียมด้วย
ใช่
ทำให้แมกนีเซียมสามารถดูดซึมหิน เอ่อ หินปูนเข้าไปสู่ใน เอ่อ ร่างกายได้ดีขึ้น
ใช่ถูกต้องเลยครับมันจะเปลี่ยนฟอร์มของแคลเซียม
อ่า
แทนที่จะเป็นหินปูนล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดมันก็จะฟอร์มตัวเป็นผลึกพูดง่ายฟอร์มตัวเป็นกระดูกอะแล้วเข้าไปในกระดูกของเราแล้วมันทำให้มวลกระดูกเพิ่มจริงๆ
กระดูกอีกทีหนึ่ง อ่า ทีนี้ถ้าแคลเซียมมันดูแล้วเหมือนจะดูดซึมได้น้อย ข้อเสียเยอะ ถ้ากินเยอะ ต้องเลือกกินแคลเซียมแบบไหนถึงจะดีครับ แล้วต้องผสมกับแมกนีเซียมแบบไหนถึงจะดี
คือแคลเซียมเนี่ยต้องบอกว่าเราอะศึกษามาต้องประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว
ครับ
แล้วเราก็เจอบริษัทหนึ่งคือ Albion ในสหรัฐอเมริกา
ครับ
เป็นผู้ผลิตแคลเซียมที่ต้องบอกว่าดีที่สุดในโลกเลยไม่ใช่แค่แคลเซียมด้วยเป็นแร่ธาตุ
ครับ
แล้วเขาจดสิทธิบัตรได้ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะฮะ
ครับ
เป็นแคลเซียมที่เราเรียกว่า amino acid chelate
ครับ
คือการเอาโปรตีนเนี่ยมาหุ้มแร่ธาตุเอาไว้
ครับ
แคลเซียมจะอยู่ข้างในแล้วมีโปรตีนพูดง่ายๆคือมันก็คือเลียนแบบของการกิน
อาหารธรรมชาติ
แร่ธาตุหรือการกินอาหารที่มีแร่ธาตุอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นร่างกายเราจะดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็กที่เป็นส่วนดูดซึมของโปรตีนเพราะฉะนั้นการดูดซึมเนี่ยก็เลยจะดูดซึมได้
ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะเมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วเนี่ยเขาพัฒนาเพิ่มไปอีกจาก amino acid ธรรมดาที่เอาโปรตีนทั่วไปมาผสมเนี่ยเขาแยกออกมาเป็น
ครับ
bisglycinate
อืม
bisglycinate คือการใช้ไกลซีนตัวเดียวเลย
ครับ
แล้วก็ทำกรรมวิธีให้มันจับกับแร่ธาตุได้ในเขาเรียกว่าละเอียดและแม่นยำ
ครับ
การดูดซึมเลยแม่นยำมากขั้นต่ำเนี่ยต้องมีการดูดซึมได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจนกระทั่งถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
นะฮะที่สำคัญคือไอ้ดูดซึมเนี่ยยังไม่น่ากลัว
ครับ
นึกภาพเราดูดซึมน้อยอ่ะเราก็กินไปแล้วสมมติผมตีว่าดูดซึมสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อยากได้ประมาณสัก สองร้อย
ครับ
ก็กิน สองพัน สิไม่เห็นยากเลย
แล้วที่เหลือ
อ้าวที่เหลือก็ลงไปลำไส้ใหญ่นะฮะ
อา
แล้วพอลงไปลำไส้ใหญ่ก็เกิดอาการท้องผูก
ครับ
นะแต่ที่น่ากลัวกว่านั้นคือไอ้ดูดซึมเนี่ยดูดซึมแบบไหน
ครับ
ดูดซึมช่องทางไหนอันนี้สำคัญมาก
ครับ
ถ้าดูดซึมแบบช่องทางทั่วไปมันดูดซึมเข้าไปปุ๊บมันเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเราอ้าวแล้วทีนี้จะทำยังไงให้มันออกจากกระแสเลือดได้
ครับ
แต่ในขณะที่ดูดซึมผ่านผนังลำไส้เนี่ยในลำไส้เราเนี่ยอย่างที่พักหลังเนี่ยเราเรียนรู้เรื่องของโปรไบโอติกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ
นะครับในลำไส้เรามีเซลล์เล็กๆเล็กเต็มไปหมดเลยของผนังลำไส้ไอ้เซลล์พวกนี้ จะเป็นตัวดูดซึมแล้วเลือกว่าเอ้ยอันนี้เป็นแคลเซียมนะสารอาหารตัวนี้มาเป็นแคลเซียม
อา
แคลเซียมตัวนี้จะถูกส่งส่งไปที่กระดูก
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นธาตุเหล็กอ่ะสูถูกส่งไปที่เม็ดเลือดแดง
ครับ
อันนี้เป็นอะไรก็จะถูกส่งไปตามนั้นเพราะนั้นการดูดซึมในในลำไส้เล็กเนี่ยมันจะดูดซึมช้าๆ
ครับ
ดูดซึมไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ค่อยๆทยอยส่งไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันจะไม่ไปเหลือตกค้างอยู่ในกระแสเลือดหรือในอวัยวะที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวในการที่จะมีหินปูนไปเกาะตามพื้นที่ต่างๆที่เราไม่ต้องการ
ครับ ซึ่งอันนี้เรียกว่าฟอร์ม Bisglycinate Chelate
ใช่ครับฟอร์มเนี่ยคือฟอร์ม bisglycinate chelate
อา ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมจะเลือกทานแคลเซียม คุณต้องเลือกนะครับว่ามันเป็นฟอร์มแบบไหน แคลเซียมที่คุณต้าเกริ่นขึ้นช่วงแรกในสมัยก่อนมันคือแคลเซียมคาร์บอเนต
คาร์บอเนต
ถูกไหมครับ ซึ่งมันจะดูดซึมได้แค่
ใช่
เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอง
ใช่แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นซิเตรต
ซิเตรตครับ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยมาเป็นแคลเซียมของเป็น bisglycinate ที่เพิ่งพัฒนาขึ้นมา อย่างเงี้ยครับที่สำคัญที่สุดคือการดูดซึมเนี่ย เยอะยังไม่เท่ากับว่ามันดูดซึมผ่านผนังลำไส้จริงๆเพราะนั้นเมื่อเราดูดซึมผ่านผนังลำไส้ได้แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือมันเลือกไปใช้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกแคลเซียมที่ดี
ครับ
ที่จะเป็นอาหารเสริมอย่างที่หนึ่งเลยเลือกว่ามันเป็นรูปแบบไหน
ครับ
นะครับอย่างที่สองคือในตัวมันเองอ่ะมันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ครับ
นะครับต้องเข้าใจก่อนแร่ธาตุเนี่ย เวลากินเข้าไปในร่างกายมันทำงานเหมือนวงออเคสตรา
ครับ
มันไม่ได้ทำงานตัวเดียว นะฮะคุณเอากลองมาตีอยู่อย่างเดียวเนี่ยยังไงมันก็ไม่เพราะ
ครับ
มันต้องทำงานพร้อมๆกันเหมือนกันกับแร่ธาตุเพราะใน
ครับ
Mag CAL เนี่ยเราให้แร่ธาตุขนาดใหญ่ครบหมดทุกตัว
ครับ Mag CAL ของ MaxxLife เราใช้ฟอร์มที่เรียกว่า Bisglycinate Chelate ทั้งแมกนีเซียมและแคลเซียมใช่ไหมครับ
มีทั้งแมกนีเซียมมีทั้งแคลเซียมและมีทั้งแร่ธาตุอื่นๆที่อยู่ข้างในครบทุกอย่างเลยครับ
ครับ Mag CAL ให้อะไรบ้างครับผม
เนี่ยครับลองดูสิครับเนี่ยหน้ากล่องเนี่ยจะมีเขียนเลยเนี่ยเห็นเลยครับมีแมกนีเซียมมีแคลเซียมมี zinc ซึ่งเป็นสังกะสีมีทองแดงนะครับ copper มีแมงกานีสนะครับแล้วก็มีซีลีเนียมแล้วก็มีโครเมียมต้องบอกก่อนว่าแร่ธาตุกลุ่มนี้ นะครับตัวใหญ่ๆสองตัวคือแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยจะไปช่วยบำรุงกระดูกนะครับช่วยสร้างผลึกอะพาไทต์แล้วเข้าไปอยู่ในกระดูกและฟันของเราได้แต่ที่สำคัญที่สุดคือไอ้พวกตัวเล็กๆพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
zinc copper แมงกานีสซีลีเนียมและโครเมียมเนี่ยมันคือตัวเล็กๆที่เข้าไปแล้วทำงานร่วมกันทำให้ร่างกายเราอะมีการเจริญเติบโตได้ดี
ครับ
ถ้าในเด็กเชื่อไหมครับในเด็กเนี่ยเราเชื่อเสมอว่ากินแคลเซียม
แล้วจะสูง
แล้วจะสูง
ครับ
คำถามก็คือแล้วสูงจริงไหม
ครับ
ลองนึกดูดีๆนะครับเอาแบบสมัยโบราณโบราณเลย เด็กเนี่ยกินนมแม่ดีที่สุด
ครับ
ลองมาก็ถ้าเป็นคนโบราณเขาไม่ได้กินนมวัว
ครับ
เขาใช้กินอะไรตามนั้นนะครับก่อนพอหลังจากนมแม่อย่าเริ่มหย่านมปุ๊บหรือกินนมน้อยลงปุ๊บเขาใช้กินอะไรตามครับ
นม
กล้วย
อ๋อ
กล้วยอ่ะมีแมกนีเซียมสูงมาก
อา
อ่ากล้วยเนี่ยมีแมกนีเซียมสูงเพราะนั้นเขาก็ให้กินกล้วย
ครับ
กินกล้วยเสร็จปุ๊บเราจะเจออะไรครับตำลึงกับตับ
ครับ
นึกออกไหมฮะเด็กสมัยโบราณเลยเนี่ยภูมิปัญญาไทยเลยเขาเอาตำลึงกับตับมาบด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 แล้วก็ให้กินแล้วก็ให้กินไข่แดงนะฮะตำลึงกับตับเนี่ยเราเข้าใจบำรุงเลือดแต่จริงๆเด็กเนี่ยฮีโมโกลบินเขายังยังสดมากและยังมีพลังงานในการบำรุงเลือดสูงมากแต่ตำลึงกับตับเนี่ยมีแมกนีเซียมไม่พอ
บำรุงเลือด ครับ
มีทั้งซิงค์มีทั้งทองแดงมีทั้งโครเมียมมีทุกอย่างเลยไอ้แร่ธาตุเล็กๆที่อยู่ข้างในเนี่ยฮะเพราะนั้นมันก็เลยรวมกันเข้าไปอยู่ในนั้นในขณะที่นมเนี่ยให้แมกให้แคลเซียมเป็นตัวหลัก
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมัน combination เนี่ยมันคือสูตรอาหาร
อื
ที่ทำให้เจริญเติบโต
ม ซึ่งอันนี้ใส่มาครบเลย
นะฮะ ใช่ซึ่งในเด็กจะทำให้เจริญเติบโตพอเป็นในผู้ใหญ่ เราไม่ได้ต้องการเจริญเติบโตแล้วรุ่นนี้เจริญเติบโตไม่ไหวแล้ว
ครับ ครับ
แต่เราเอาการเจริญเติบโตเอาแร่ธาตุทั้งหมดที่ช่วยในการเจริญเติบโตมาทำอะไรฮะ มาเป็นการซ่อมแซม
ครับ
พูดง่ายๆคือแร่ธาตุกลุ่มนี้เป็นแร่ธาตุกลุ่มซ่อมและสร้าง
ซ่อมสร้าง
ใช่เพราะฉะนั้นในเด็กเนี่ยจะช่วยในการทำให้เจริญเติบโต
ส่วนในผู้ใหญ่ครับ
แต่ในผู้ใหญ่จะทำได้ในการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
อา
โดยเฉพาะซ่อมแซมโครงสร้าง
ครับ
นะครับและกล้ามเนื้อ
ครับ ทีนี้ถ้าเฉพาะไปเลยว่าใครบ้างที่ควรจะกิน Mag CAL เมื่อกี้ที่คุณต้าพูดอยู่
โอ้โห
ใครบ้างอายุเท่าไหร่
อันเนี้ย
เป็นโรคอะไร หรือไม่ได้เป็นโรคอะไร เสริมสร้างอะไรยังไง ใครบ้างครับ
คืออย่างนี้เลยต้องบอกก่อนเลย Mag CAL ไม่ใช่เป็นยารักษาโรค
ครับ
อ่าอันแรกเลยอันที่สองคือมันกินเพื่อบำรุง
ครับ
นะครับกินเพื่อบำรุงเพราะนั้นเด็กกินได้ไหมกินได้ กินในปริมาณที่เนี่ยครับหนึ่งซองเนี่ยโอเคนะครับกินได้
ครับ ผู้ใหญ่
วัยรุ่นอาจจะมีผลนะมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่
ครับ
นะครับแต่อายุตั้งแต่สี่สิบเป็นต้นไป อย่างน้อยๆวันละซอง
ครับ
อายุเยอะขึ้นกินวันละสองซองได้
ครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่าสิ่งที่ดีไปกว่าแค่บำรุงกระดูกบำรุงกล้ามเนื้อต่างๆที่อยู่ในร่างกายเนี่ย Mag CAL เนี่ยยังจะช่วยลดโอกาสการที่คุณเป็นหลอดเลือดอุดตันได้ด้วย
อา
ลดโอกาสการเป็นโรคหัวใจได้ด้วยเพราะว่าแมกนีเซียมที่อยู่ข้างในเนี่ยมันไปดึงหินปูนออกมาก่อน
จากเลือด
ใช่
ครับ
เดี๋ยวนี้สมัยใหม่ๆเนี่ยนะครับพอเราเริ่มเป็นโรคมีโรคหัวใจนู่นนี่นั่นเนี่ยหมอมักจะแนะนำให้ตรวจไอ้นี่ครับ calcium score ในเลือด
อา
calcium score คือการตรวจว่า
มีหินปูน
คุณมีแคลเซียมหรือมีหินปูนในเลือดสูงไหม และขอโทษนะครับเป็น
อืม
indication หรือเป็นตัววัด ว่าคุณจะเป็นมีโอกาสเป็น หลอดเลือดตีบตันได้เยอะขนาดไหนนี่คือ calcium score เลย
ครับ ครับ
นะครับ
แล้วผู้หญิงล่ะครับ ผู้หญิงที่จะต้องทานแมกนีเซียมไหมครับ?
โอ้ผู้หญิงเนี่ยอายุตั้งแต่สี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยเริ่มเข้าวัย
ครับ
เราเรียกว่าหมดประจำเดือนกันแล้วกัน
ครับ
นะครับสี่สิบ สี่สิบกว่าเป็นต้นไปเนี่ยต้องเริ่มทานและเริ่มบำรุง ปัญหาเยอะที่สุดของผู้หญิงคือคุณมาบำรุงตอนที่ กระดูกคุณพรุนไปแล้ว
อา สี่สิบไปแล้ว
การสร้างใหม่ทำได้ไหมทำได้แต่ยากและนาน
ครับ
นะครับ แต่ถ้าคุณบำรุงตั้งแต่ยังไม่ยังไม่มีอาการกระดูกพรุนเพราะนั้นเริ่มตั้งแต่ สี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ยฮะค่อยๆกินไปเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะเอ่อต้องบอกว่าตั้งครรภ์
ครับ
ท้อง
ครับ
นะครับ
มีลูก
แคลเซียมและแมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุหลักๆ เลยที่หมอจะแนะนำนะครับ
อืม
และที่สำคัญคือแมกนีเซียมเนี่ยดีมากๆ เพราะว่ามันช่วยทำให้เอ่อท้องไม่ผูก คนท้องนั้นจะมีอาการท้องผูก
อา ครับ
นะครับ แล้วก็มันก็มีผลวิจัยในอเมริกาชัดเจนเลยว่าแมกนีเซียมเนี่ยช่วยลดโอกาสเด็กเป็นออทิสติกทำให้เด็กมีการคลอดออกมาแล้วควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น
ทานในขณะที่ยังตั้งครรภ์ได้
ใช่ครับ
ครับ แสดงว่าผู้หญิงมีโอกาสกระดูกพรุนสูงกว่าผู้ชาย ถ้าอายุเยอะขึ้น
โดยปกติเนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสสูงกว่าหลายเท่าตัว
อา
นะครับ เพราะนั้นถ้าสังเกตจริงๆเนี่ยลองดูง่ายๆโฆษณานมเนี่ย
ครับ
บอกว่าป้องกันกระดูกพรุนเนี่ยใช้ผู้หญิงทั้งหมด
อืม
โฆษณาแคลเซียมไม่เคยใช้ผู้ชายเลยใช้ผู้หญิงทั้งหมดเพราะผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาเยอะกว่าผู้ชายแต่แต่ก็ไม่ใช่ผู้ชายจะไม่มีปัญหา
อืม ครับ
เพียงแต่ผู้ชายจะมีปัญหาตอนสักหกสิบไปแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เพราะนั้นเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคนอายุเยอะเนี่ยทำอะไรก็ได้ห้ามล้ม
อย่าให้ อา อย่าให้กระดูกหัก
ใช่ห้ามล้มห้ามล้มโดยเด็ดขาดเลย
ครับ
นะครับ อีกอันนึงคือคนที่มีอุบัติเหตุนะครับ แล้วมีอาการที่กระดูกหักเอ่อกระดูกร้าวกระดูกแยกกันอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับกิน
ครับ
Mag CAL ก็จะช่วยทำให้การฟื้นฟูตัวดีขึ้นใช่
เสริมเร็วขึ้น อา Mag CAL นี่มาเป็นรูปแบบซองเป็นผงเหรอครับ?
ใช่ครับ เราจะเป็นผงชงน้ำซึ่ง
ครับ
ต้องบอกก่อนนะครับ ในนี้เป็นรสแอปเปิลเขียว
อา
ซึ่งทานง่ายนี่นี่เดี๋ยวผมเอาให้ดูเนี่ยครับมันจะเป็นซองฟอยล์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วเราก็เทลงไปเลยนะครับ ในนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีปริมาณแคลเซียมเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับ
ครับ
เราไม่ได้ให้ปริมาณแคลเซียมถึงขนาด หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย อะไรอย่างนี้นะครับเราให้แค่สองร้อยเจ็ดสิบ แต่ในสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยดูดซึมได้ทั้งหมด
อืม
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายเราเนี่ยต้องการแคลเซียมเสริมวันหนึ่งอ่ะประมาณสักสองร้อยก็พอแล้ว
ครับ ซึ่งอันนี้เพียงพอแน่นอน
นะเพราะสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเพียงพอแน่นอนและที่สำคัญคือพอมันดูดซึมเยอะ
ครับ ครับ
เมื่อกี้ที่เราบอกดูดซึมน้อยมันก็เลยเหลือทิ้งไปในลำไส้ใหญ่เยอะพออันนี้ดูดซึมเยอะก็เหลือทิ้งไปในลำไส้ใหญ่น้อยเพราะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ น้อย โอกาสการท้องผูก
สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะไม่ทำให้ท้องผูกเลยแล้วพอมีแมกนีเซียมเสริมไปด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้ช่วยระบบขับถ่ายง่ายขึ้นดีขึ้น
อา ขับถ่ายง่าย อืม ครับ
นะครับอันนี้ก็ผสมง่ายๆครับแค่ใส่ลงไปเลย
น้ำอุณหภูมิห้อง น้ำเย็น น้ำร้อน ยังไงครับ?
อุณหภูมิห้องได้น้ำเย็นได้นะครับไม่ค่อยแนะนำให้กินกับน้ำร้อนเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คนนิดนึงครับต้องเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยมันเป็นแร่ธาตุ
ครับ
แร่ธาตุยังไงเนี่ยมันก็จะมีโมเลกุลของมันเพราะนั้นมันก็จะจะอยู่ในรูปแบบประมาณนี้
ครับ
ผสมกับอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยใส่น้ำแข็งกินได้
อา
หรือว่าใส่น้ำเย็นเนี่ยมันก็จะอร่อยนะครับ
กลิ่นเหมือนแอปเปิลเขียว
ใช่ครับ อันนี้เป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวเลย แล้วมันก็ทานง่ายครับ
อืม
ทานวันละซองแค่นี้เองเนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอา
อืม อร่อยอ่ะคุณต้า เหมือน เหมือนพวกเอ่ออิตาเลียนโซดารสชาติดี แต่แค่ไม่ซ่าเท่านั้นเอง
ใส่น้ำแข็งอร่อยกว่านี้
ครับ
นะครับ แล้วผมมีทริคนิดนึง ชงเนี่ยถ้าคนชอบรสเปรี้ยวเนี่ยนะครับ ให้กินเลย
ครับ
นะครับ แต่ถ้าคนชอบรสที่มันเปรี้ยวน้อยหน่อย อยากให้รสหวานมันเพิ่มขึ้น
ครับ
ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง
อ๋อเหรอครับ แล้วเปรี้ยวมันจะลดลง
ใช่ครับ แล้วรสเปรี้ยวจะหายลง
อ่า แสดงว่าแก้วนี้กับแก้วคุณต้าต่างกัน
อ่า รสชาติอาจจะต่างกันนิดนึง
อันนี้จะเปรี้ยวหน่อย
อันนี้มันจะมีความเปรี้ยวนิดนึง เพราะมันมีแอซิดอยู่ข้างในนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะว่าพอเราควบคุมรสชาติเองได้เนี่ย เราก็สามารถ กินในสิ่งที่เราชอบได้
ครับ เอาล่ะ ดังนั้นนะครับ การเลือกทานแคลเซียมสำคัญนะครับ แคลเซียมดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดี แต่คุณต้องเลือกทานแคลเซียมที่ดี ดูของฟอร์มของแคลเซียม สำคัญที่สุดคือการทานแคลเซียมต้องทานคู่กันกับแมกนีเซียม วันนี้ Mag CAL ให้ทั้งสองอย่างเพิ่มเติมคือแร่ธาตุกลุ่มอื่นๆด้วย ดังนั้นครบมากๆใน Mag CAL นะครับ วันละแค่หนึ่งซอง ตอนนี้ขอโปรโมชั่นคุณต้าดีกว่า ปกติเราขายกันอยู่ที่กล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ
ที่สำคัญเนี่ยกล่องเนี่ยนะครับ คือมี สามสิบ ซอง
ครับ
ใน สามสิบ ซองเนี่ยถ้าเกิดคุณกินได้เนี่ยหนึ่งเดือนแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะปกติเนี่ยหนึ่ง ราคาหนึ่งกล่องเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยกินได้หนึ่งเดือน เพราะนั้นไม่แพงนะฮะ แต่วันนี้พิเศษมากๆซื้อสองกล่อง
ครับผม ครับ
เราแถมให้ฟรีอีกหนึ่งกล่อง
เป็นสามกล่อง
เป็นสามกล่อง เพราะนั้นเฉลี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยมาแค่ราคาแค่ประมาณหกร้อยกว่าบาท
ทานได้สามเดือน ครับ
ซองหนึ่งเนี่ยแค่ยี่สิบกว่าบาทเอง
ครับ
นะครับ บำรุงร่างกาย บำรุงกระดูกของเราเนี่ย ด้วยเงินวันหนึ่งแค่ยี่สิบกว่าบาท
ครับ อุ๊ยลดไปเยอะมากนะครับ
นะครับ
เพราะปกติกล่องละ เก้าร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ หกร้อย กว่าบาทเอง สามกล่องในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ก็คือซื้อ สอง กล่องแถม หนึ่ง กล่อง คุ้มมากๆนะครับ ติดต่อช่องทางไหนครับ ได้ท่องไว้ไหมครับ
ติดต่อช่องทางถ้าโทรมาที่ call center เนี่ยโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม หก สาม แปด แปด หก หก นะครับ หรือว่า ไลน์ แอด แอท แม็กซ์ไลฟ์ ครับ
โอเคครับ วันนี้คุ้มค่าได้คำตอบนะครับ เรื่องของแคลเซียม สำคัญที่สุดคือแมกนีเซียมที่ต้องทานคู่กัน วันนี้ Mag CAL มีให้ครบ แล้วก็หวังว่าจะได้คำตอบ หากมีคำถามใดๆนะครับ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้ และเดี๋ยวจะให้แอดมินไล่ตอบนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณต้ามากๆนะครับ มาให้โปรโมชั่นดีๆกับ Mag CAL วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ